สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับคุณหนึ่งแล้วนะคะ วันนี้นะคะคุณหนึ่งมีนิทานการ์ตูนนะคะ ขั้นตอนการล้างมือเจ็ดขั้นตอนนะคะ มาให้เด็กๆได้ดูนะคะ เด็กๆพร้อมแล้ว เราไปชมกันเลยค่ะ
โอ้ มื้อนี้น่าอร่อยจัง
อย่าเพิ่งทานนะ ยังไม่ได้ล้างมือก่อนรับประทานอาหารกันเลย
ล้างมือ ล้างมือ ล้างมือ
มีขั้นตอนง่ายง่ายเจ็ดวิธี
เรามาล้างมือกัน อย่าปล่อยเชื้อโรคให้มันแพร่พันธุ์ มีขั้นตอนการล้างเจ็ดข้อดังนี้ ขั้นที่หนึ่ง ใช้ฝ่ามือถูกัน ขั้นที่สอง ใช้ฝ่ามือถูหลังมือ ขั้นที่สาม ใช้ฝ่ามือถูซอกนิ้ว ขั้นที่สี่ ใช้หลังฝ่ามือถูนิ้วมือ ขั้นที่ห้า ถูนิ้วหัวแม่มือด้วยฝ่ามือ ขั้นที่หก ใช้ปลายนิ้วถูขวางฝ่ามือ ขั้นที่เจ็ด ขั้นตอนสุดท้ายต้องไม่ลืมถูรอบๆข้อมือ
เอาละค่ะ หลังจากเด็กๆได้ชมนิทานไปแล้วใช่ไหมคะ ในนิทานก็จะมีขั้นตอนการล้างมือเจ็ดขั้นตอนใช่ไหมคะเด็กๆ เด็กๆอย่าลืมนำไปปฏิบัตินะคะ แล้วให้คุณพ่อคุณแม่นะคะ อัดคลิปวิดีโอสั้นๆนะคะ ส่งให้คุณครูและเพื่อนๆได้ดูด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ คุณหนึ่งขอจบคลิปเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ